ຂາຍອາຫານ ว้าวເນາະ
ແມ່ນ
ໂອ້ ຂາຍແນວໃດນີ້ໄກ່ ໂອ້
หมกปลาอั่วดอกแค
ໂອ້ ດອກແຄ ປຸ້ນກະທິບໍ່ນີ້
ເອີ ເຂົ້າປຸ້ນມີກະທິ ສົນໃຈມາເປັນເຂີຍ Phon-Hong ເລີຍເດີ້
ໄງ <laughs> ສະບາຍດີຕອນເຊົ້າໆທຸກໆຄົນ ມື້ນີ້ Pailinsai ຈະພາມາເລາະຕະຫຼາດເຊົ້າເມືອງໂພນໂຮງ ແຂວງວຽງຈັນ ອ່າ ຕອນນີ້ກໍຈະມີແມ່ຄ້າເນາະ ເພິ່ນມາເອົາອາຫານການກິນຢູ່ທີ່ຕະຫຼາດນີ້ ໃສ່ລົດໄປເລາະຂາຍຢູ່ອ່າເທດສະບານເມືອງ ເອີ ໃສ່ລົດຈັກນະນີ້ ກໍເປັນເອກະລັກໜຶ່ງເນາະຢູ່ທີ່ເມືອງນີ້ນະ ອາຫານຫຼາຍໆຢ່າງເລີຍເນາະ ຈະມີສາລີ ມີອ່າຈືນມັນເນາະ ຈືນເຂົ້າໜົມນະ ມັນຈະໃສ່ລົດແບບນີ້ເລີຍເນາະ ເຄື່ອນທີ່ນະ
ເອີ ກໍເຂົ້າຢູ່ໃນນີ້
<laughs> ເອ້ ນີ້ນະ ລົດຈັກເຄື່ອນທີ່ເນາະ ຂາຍອາຫານ ວ້າວ ເພິ່ນຈະມາອອກຕະຫຼາດແຕ່ເຊົ້າເລີຍນະ ນີ້ຈະມີໝາກຖົ່ວ ໝາກເຂືອ ພືດຜັກເນາະ ກະຫຼ່ຳປີ ເພິ່ນຈະມັດເປັນຖົງເປັນຖົງໄວ້ເລີຍເນາະ
มาเป็นถุงเป็นถุงขาย
ຂາຍຂາຍຖົງລະໄດ້ນະນີ້ ລາຄາເລີຍ
สาวห้าพัน
ສາວຫ້າພັນ ມີຊາວຫ້າ ມີສິບພັນ
มีสิบมีเช้า
ສິບມີຊາວຫ້າພັນບໍ່ມີເນາະ
ห้าพันบ่มี
<laughs> ຫ້າພັນບໍ່ມີແລ້ວນະເອີແມ່ຄ້າ ໂອ້ ເປັນເດັກແມ່ຄ້າຜູ້ຍິງເນາະອ່າສຸດຍອດເລີຍ ຜູ້ຊາຍກໍມີ ຜູ້ຊາຍກໍຫຼາຍເນາະ
ชายก็มีมันต้อง
ເອີ ນີ້ນະເປັນວ່ານີ້
ย่างมา
ອືມ ຜູ້ຊາຍກໍມີເນາະ ໄປຂາຍຢູ່ເຂດໃດ ຢູ່ເທດສະບານເມືອງນີ້ວະ ໂອ້ ຊານເມືອງ ພຸ້ນປ້ າ
เลาะนำบ้าน เลาะนำบ้านไปสถานีรถไฟ
ແຕ່ວ່າໝົດມື້ເລີຍເນາະນີ້
สถานีรถไฟมาแล้วมาขายอยู่เฮือน
ທີ່ ເນາະ ມີອາຫານສຸກກໍມີ ອ່ າ
แม่นอาหารสุก
ຂາຍໝົດບໍ່ມື້ໜຶ່ງ
หมดหมด
ໝົດອ່ະ ໂອ້ ຂາຍດີເລີຍ ຂາຍໝົດເນາະ <laughs> ເອ້ ສຸດຍອດເລີຍເນາະ ອ້າວ ເປັນຄວາມຄິດທີ່ດີເລີຍເນາະ
ยาวหน้าแม่ค้าเด้อเอาแตรถเด้อ
ເອ ີ ສຳລັບອ່າຜູ້ຄົນທີ່ວ່າບໍ່ຢາກ ອອກ ຕະຫຼາດແຕ່ ເຊົ້າເນາະ
ເຂົ້າ ກ້ອງ ດອກ ບໍ່ເຄີຍເຂົ້າກ້ອງຈັກເທື່ອ
ອືມ ນັ່ງ
จะเป็นวาสนาได้ไหมวะ
ນັ່ງຢູ່ເຮືອນກໍໄດ້ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳແລ້ວເນາະ ເພິ່ນໄປສົ່ງຮອດເຮືອນເລີຍຮະ ບໍລິການ ເຖິງທີ່
ສະໄໝ ໃໝ່ລາວ
ສະບາຍດີ ໂອ້ ອັນນີ້ປາວະນີ້ເນາະ
ແມ່ນ ປາສົ້ມ
ອືມ ປາສົ້ມ
เอามาในสองโล
ນີ້ນະ ປາແຊບ ແລ້ວນະນີ້
ເອົາ ຈັກໂລ
สอง
ສອງ
ປາສົ້ມ ປານັ່ງເນາະ
ແມ່ນ
ໂອ້ ຂາຍແນວໃດນີ້
ໂລໜຶ່ງເຈັດສິບ
ໂລໜຶ່ງເຈັດສິບເນາະ ປານັ່ງ ເອີ ນີ້ນະ
โอ้ยกูซื้อที่ได้ออกทีวีวันนี้
ບັນຍາກາດ ນີ້ເນາະ ມີຫຼາຍໆເລີຍເນາະ ທີ່ເຫັນນີ້ເພິ່ນກຳລັງກຽມເນາະ ບາງຄົນເພິ່ນກໍອອກໄປແລ້ວເນາະ ໄປແຕ່ເຊົ້າພຸ້ນເອີ ດຽວກໍຈະພາຍ່າງເຂົ້າໄປຊົມພາຍໃນຕະຫຼາດເລີຍເນາະ อ่านี่ขายสาลีนะ <laughs> สบายดีเด่นสาลีนะขายเป็นกิโลอ่ะ
อืม
กิโลเท่าได้อ่ะ
ขายโลนะสามโลสาวพัน
สามโลสาวพันอ่านี่นะมีสาลีตัวดิบเนาะ
เออสลีดิสลีขาวแหละ
ก็จะมีตัวสุกแดงนี่เนาะตัวสุก
ส่งแปดพัน
ตัวสุกท่งแปดพันนี่นะนี่ก็จะมีตัวสุกตัวดิบนะเราสามารถซื้อแล้วก็เอาไปนึ่งก็ได้เนาะตัวดิบมีค่ายมักโหมเลยเนาะอันนี้มักโหมนี่เนาะใส่รถมาค่ายนะอยู่นี่เลยใหม่ๆสดๆเลยมักโหมอืมเอ๊อยู่นี่เนาะว้าวสุดยอดเลยนี่นะ <laughs> อาหารอันตรายเลยนะมีซาลีข้าวนอกข้าวนมมีพืชผักครบเลยว้าวต้องสำดานและเก่งสุดแล้วจึงสิไปได้เนาะนี่นะใส่เป็นท่งเป็นท่งเนาะมัดห้ากาเทียมสุดยอดเนาะนี่พืชผักครบเลยโอ้ผักละลายนะนี่หมากไม้ก็มีซ้ำกับรถใหญ่เลยเนาะอ่าจะมีข้าวหลามอันนี้ข้าวหลามหมากไม้นี่นะมัดใส่กระตาเป็นมัดใส่แล้วก็มีห้อยแล้วก็น่าจะมีใส่อยู่นี่อีกเนาะยังบ่แล้วเนาะ <laughs> สุดยอดเลยนี่นะมักเผ็ดมักเขือผักพืชผักอาหารสุกครบ
บ่บ่บ่แม่นคันพี่
อืม นี่นะสะอ่อนเนาะ
พวกนาไหน
เออคันพี่
เอ๊นี่นะมีปิ้ง
ใส่เครื่องบ่ถูก
บ่ชื่อกระตาแตกแล้ว
มีไส้อั่วนะ
ปลา พัน
ปิ้งไก่
ปลา
ก็จะมีแม่ค้าเนาะแม่ค้าเคลื่อนที่เนาะมันจะมาซื้ออาหารสุกแบบนี้แดง จากนั้นก็จะเอาไป อ่ามัดใส่รถแล้วก็ไปเลาะขายอยู่เทศบาลเมือง คือนะ นี่ก็มีซาลีเนาะนี่ซาลี อืมอันนี้หมกนะนี่
เป็นตะแหงหมกไข่เด้อ
หมกไข่เนาะอ่า
หมกไข่
นี่
อันนี้หัวไก่
อาหารการกิน <laughs> อันนี้มากน้ำนะ อืม
เหลืออยู่แหละ
ดีนะขายอาหารสุก
อาหารสด
โอ้
หมกปลาอั่วดอกแค
โอ้ดอกแค
เจ้าเจ้า
เออ ใหม่ๆใหม่ๆสดๆ
ใหม่ๆหักก็ให้
แม่นอยู่อ่ะ
นี่นะมันจะมัด เห็ดเป็นท่งท่งเท่าได้เนี่ย
ของห้าพัน
ท่งห้าพันโอ้ได้ซองดอกเนาะ
นั่นละ
อันนี้หมกเออหมกปลา
หมกปลา หมกห้าพัน
หมกห้าพันหมกปลา ว้าวนี่นะ อาหารการกินนะ สุดยอดเลย อาหารแบบบานๆเนาะอ่า มีหลากหลายเลยนะ เออเดี๋ยวจะพา ย่างเลาะเบิ่งกันนะ อันนี้ก็ซาลี มีข้าวอันนี้ข้าวสังขยาบ่
แม่นแล้ว
แม่นเนาะอ่า <laughs> นี่นี่นะอันนี้ข้าว โอ้เป็นสีม่วงแต่แซ่บเนาะ
แม่นแล้วข้าวกำแม่นบ่
ข้าวกำเนาะอืม
แม่นแล้ว
เออข้าวสังขยา ค่าอันหนึ่งเท่าไหร่เนี่ย
อันหนึ่งห้าพันกีบ
อันหนึ่งห้าพันเนาะ สังขยาโอ้ อาหารหลากหลายเลย อันนี้ปิ้งปลา ปลาธรรมชาติเนาะอืม แล้วจะมีนั่งนะอันนี้นั่งยำ
พ่อแหววอันนี้เป็นแม่แหวว
อ่า เดี๋ยวนะเราเข้า เข้ามาทางในนี่ก็จะมีค่ายอาหาร นะหลายๆอย่างเลย
มาเลยดิ
นี่ อันนี้คั่วมี ค่ายเป็นกับเนาะอ่าใส่กับกับเท่าได้นี่ก็
ห้าพัน
กับห้าพัน ใหม่ๆเลย จะมีซาลีเลยเนาะยามนี้เนาะจะมีซาลีไล่เนาะเป็นซาลีข้าว ขนมขนมส้มหมูอันนี้ส้มหมูอืม
ส้มปลา
ส้มป่าบ่
ส้มปลาแดส้มหมูแดตัวนี้หมูตัวนี้ปลา
อ๋อมีป่าแต่มีหมูนะคือว่าส้มหมูหมดบ่แม่นเนาะ <laughs> มีปลามีหมูนะมีส้มอันนี้ส้มผักกาดนะเออกาดนะมันจะมัดเป็นใส่ถุงไงนะมีขนมมันก็จะมาขายแต่แต่ตอนเช้าๆเลยนะอ่านี่มีหมกหมกมีข้าวปุ้นว้าวแซ่บเลยนะ
อืม
อืมข้าวปุ้นให้ทายบ่
เออได้เป็นหยังทายได้
เออ เออนะเพิ่นว่าทายได้นะ
เออ
บางครั้งก็บ่กล้าทายปานใดทายแต่อาหารเนาะ
ได้ได้ได้
แน่โอ้ข้าวปุ้น
แม่ค้าจะทายได้คันซอกขัวเออทายแล้วมันซอกขัว
ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นกะทิบ่เนี่ย
เออขับคุณมีกะทิ
มีกะทิเนาะโอ้ขายเป็นถุงเนาะนี่เนาะ
นั่นละขายเป็น
ถุงเท่าไหร่เนี่ย
หกสิบพัน
ถุงสิบพันเนาะอ่าโอ้แต่แซ่บเลยนะ
ชิ้นแห้ง
ก็มีจีนซีนนะอันนี้ซีน
บุกไข่ก็มีนะ
จีนแห้งอืมซี้นหมูเนาะ
อ่าค่ะ
มีข้าวนมต่างๆเนาะ
เปิดขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหม
โอเคนี่ยำสลัด
เอา เอาเอาเอาอย่าง
ขนม
ขนม
โอเคอันนี้ยำสลัดนะ
ยำสลัด
ยำยอแล้วยำสลัดยำยอเนาะ
ยำยอก็มียำสลัดก็ม
ยอก็มียำสลัดก็มีเนาะมันก็จะใส่เป็นท่งเป็นท่งเนาะแหมก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าเคลื่อนที่เนาะเพิ่นมารับ
ี เออ
รับไปขายเนาะหรือว่าช่วยให้การขายนี้ได้หลายขึ้นแล้วก็ดีขึ้นเนาะคันเราอาศัยอยู่ที่ตลาดนี้บางมื้อก็จะบ่มีผู้คนมาเลาะเนาะฉะนั้นมีพ่อค้าแม่ค้าเคลื่อนที่นี่มารับไปขายต่อก็ถือว่าดีเนาะเป็นแนวคิดที่ดีเลย ก็จะเป็นการค้าขายอ่าแบบใหม่เนาะเอออันนี้น้ำหวานเนาะโอ้แต่แซ่บเลยเออน้ำหวาน
ใครเป็นผู้ขายเนี่ย
<laughs> น้ำหวาน
ขาย ก็ได้
<laughs> สุดยอดเลยเนาะอันนี้ข้าวละสอง
หวานละซอง
แซ่บเลยเนาะอืมอันนี้มันย่างเนี่ย
เปียกปูน
อ๋อดีนะแต่แซ่บเนาะแอบใบเตยเฮ็ดบ่เนี่ยเออใบเตยเฮ็ด <laughs> ดีนะซาลีเนาะยอดเลยมีมากแต่มากโมเนาะมากไม้อยู่นี่มีไล่เลยเนาะมีขนมเออนี่มีจีนซีนนะจีนซีนแห้งอันนี้ต้มตีนงัวแล้วก็มีส้มนั่งนำเนาะโอ้อันนี้ไส้อั่วไส้อั่วหมู <laughs> แซ่บเลยอันนี้ต้มเค็มต้มเค็มแคบหมูเอ้ยนี่เนาะขนมเนาะไล่เลยเนาะแต่ว่าตลาดนี้มันก็จะมีตลาดแหลงเลยเนาะตอนแรงมันก็จะมีค่ายพืชผักอาหารการกินคือกันนะอันนี้อัวอัวเลือดอัวเลือดโอ้อันนี้ปลาคอป่ะเนี่ยเนาะ
เออ
อ้อป่ะเนี่ยเนาะอ้อปลาคอเนาะมกแซ่บเลยเนาะอืม
ป่าจะมี
นี่นะน้ำว่านขายดีเลย
อยากมา
เออน้ำว่าน
ไปเอาคนผู้ขายให้เด้
ทางผู้ค่ายทางผู้ซื้อนะเอา
เออเอาผู้ซื้อเด็ด เอาผู้สาวหุ่นงามๆหุ่น
ผู้สาวเมืองนี่ยิ้มงาม
เออสาวเมืองพนโฮงงามทางใจทาง
สาวเมืองคนโฮง
คนนะใจก็งามคนก็งามนะ
ยิ้มงาม
โปรโมทแล้วขายโตแล้ว
เออ
เดี๋ยวโปรโมทขายโตแล้ว
เออนี่เท่าละสองนะ
โดยแม่นละน้ำหวานคนละซอง
ยิ้มงามทักทายเก่งเนาะใจดีนำ
โดยแม่น
เออ
สนใจมาเป็นเคย Phon-Hong เลยเด้อ
เออ <laughs> ทึกใจนี่ให้กินฟรีมันวะ
แม่นแล้ว
เออ
กินฟรีตลอดกาล
กินฟรีตลอดกาลว่าเราหัดเลี้ยงเลยเนาะก็ให้เป็นคนดีเนาะเออนี่นะเขาจะมีการย้อนอ่านะอารมณ์ดีเลย
แม่น
อ่านี่ปิ้งไก่เนาะปิ้งไก่ปิ้งตับอันนี้ตับไก่
มาว่ะ
เออแม่นแหละ
จะปิ้งปิ้งแต่ซอโดยแม่ละ
ก้น
มา
ยัง
มา
อ่า Pailinsai
แม่ให้
Pailinsai Pailinsai Pailinsai
ไปลิ้นใสไปลิ้นเสือ
อันนี้ปิ้งไก่นะ
ไปลิ้นกะเลอค่ะว่าสิแหละ
อืม ไปลิ้นกันเลย
ไปลิ้นกะเลอ
เดี๋ยวเราพันห้างเนาะห้างใส่ใส่ท่งไว้เนาะ
ใส่ถงที่ฝุ่นสิถึก
อืมฉันบ่ให้ขี้ฝุ่นชื่อบ่ให้แมงวันตอมเนาะ
เออ
แม่น
ว้าวก็ถือว่าเป็นรักษาสุขสุขอนามัยได้ดีเลยนะ
ยาแล้วมันกับงามมันมาโอ้
เออนะ
เป็นลูก
งามลาย
เมื่อนี้ลูกจ้มหยังเว้าแม่ฟังนะต้มผักเราเอาแล้ววะ
นี่นะมัดเป็นใส่ท่งใส่ท่งแล้วก็ก็มีพ่อค้าแม่ค้ามันมาฮับไปขายต่อก็มีนะ
สบายดี
<laughs> เออสบายดี <laughs> ตื่นจากโมงได้มื้อนี้
ตื่นสองโมง
โอ้ตื่นสองโมง
เออ
นอนจากโมง
นอนแปดโมง
นอนแปดโมงตื่นสองโมง <laughs> ว้าวนี่นะชีวิตแม่ค้าเนี่ยต้องได้ตื่นเช้าอืมตื่นแต่เช้าเลยนะ <laughs>
คือว่าชีวิตเด้อ แม่ละจีเฮอเด้อแม่ชาวพันเด้อ
เอ้นะเอ่อจะมวนแล้วคือคือขึ้นเลยเนาะตอนเช้าเนาะจะมีพ่อค้าแม่ค้าสาวขายเนาะค่อนข้ากันตื่นแต่เช้าเนาะมาออกตลาดนี่เนาะมาซื้ออาหารอ่าไปขายนะที่หายางเลาะเบิงเนาะจะมีหลายๆคนเนาะมันเอารถจักรเนาะมาใส่อาหารออกไปขายอยู่เขตเทศบาลเมืองเนาะเที่ยวนอกๆมัน Pailinsai ก็จะขอลาคลิปนี้เนาะไว้เพียงแต่เท่านี้ก็ละก็ขอขอบใจทุกๆท่านทุกๆคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมและติดตามมาตลอดแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสบายดี.